อนุเคราะห์ของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลที่ท่านได้ จัดถวายความรู้ในส่วนของเรื่องกรรมฐานตรงนี้ครับ น้ำปานะต่างๆก็ขอให้ท่านได้ประจำจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะอีกสักพักหนึ่งก็คงจะถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ก็8 นาฬิกากว่าๆครับเมื่อถึงเวลาพระคุณท่านก็คงจะ ได้ดำเนินการณจุดส่วนตรงนั้นเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าเดินทางมาลงทะเบียนก่อนครับผมนะครับลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนตรงนั้นเสร็จแล้วก็ นั่งเก้าอี้เพื่อที่จะ รอเวลาในการที่จะได้ทำพิธีเปิดโครงการอบรมพระภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่นะครับพระนวกะเนาะ ซึ่งความหมายจริงๆก็คือถ้าภาษาบ้านๆเรานวกะก็คือคนที่บวชใหม่ๆแต่วินัยนั้นก็คือพระคุณเจ้าที่มีพรรษายังไม่พ้นห้ายังไม่เป็นนิสัยมุตตกะก็เรียกพระนวกะก็คือมีพรรษาต่ำกว่า5ลงมานะครับ เราก็จะได้ถวายความรู้ได้รับความรู้จากองค์วิทยากรต่างๆจะได้ถวายความรู้ในส่วนของหลักธรรมหลักพระวินัยหลักๆก็คงจะเป็นวินัยเบื้องต้นและกรรมฐานเบื้องต้นนะครับมีปัญหาสุขภาพในการที่จะเบา คือเบาทีเนาะครับก็ไม่เป็นไรครับขออนุญาต ไม่เป็นไรครับผมอันนั้นในส่วนเจ้าเชิญครับท่านผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่ท่านผู้ใหญ่เสมอครูพันธ์ครับได้เดินทางมานะครับผมก็จะได้ประจำที่นั่งรับรองอยู่ตรงจุดตรงนู้นนะครับโอ้ผมเพิ่งเห็นแล้วก็ขอประทานอภัยนะครับเห็นท่านกำนันมาด้วยนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญกับท่านกำนันบัวรินทร์พินาศภัยนะครับกำนันตำบลช่อผกาของพวกเราท่านแอบมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนั้นก็ขอ อนุโมทนาบุญสำหรับท่านเจ้าภาพต่างๆนะครับที่เดินทางมา
นิมนต์หลวงพ่อ
เมื่อได้ทราบว่าคณะสงฆ์ในเขตอำเภอธัญ
มาข้างหน้า มาทางนี้
ในอำเภอผมขออภัยผมจะติดแต่ธัญ
นิมนต์ให้ไป
บุรีครับเพราะว่า
ข้างหน้าเต็ม
ผมบรรยายพระนวกาที่อำเภอธัญบุรีทุกปีผมก็ติดปากแล้วขอประทานอภัยครับ
นิมนต์ ไปข้างหน้าเลย
ก็คืออำเภอชำนิของพวกเรานะครับ ก็เราได้ทราบข่าวมาว่าพระสงฆ์หมู่ใหญ่จะได้ให้โอกาสมอบโอกาสให้วัดโคกหาดของพวกเรานั้นเป็นสถานที่ที่สำหรับจัดการอบรมในครั้งนี้ เราก็ปลาบปลื้มยินดีขอน้อมรับกิจการทางพระศาสนาของคณะสงฆ์ด้วยความ เต็มใจและถือเป็นบุญเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาวเนื้อนาบุญของวัดโคกหาดของพวกเราและก็ขอกราบขอบพระคุณ พระสงฆ์พระสังฆไตร ประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ก็จะได้ ถวายความรู้เสร็จแล้วก็จะได้เปิดพิธีเป็นพิธีเปิดโครงการโดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นลำดับไป จนกระทั่งถึงเวลา 10 นาฬิกาก็จะได้รับการ ถวายความรู้โดยพระธรรมวิทยากรที่มีความรู้ในส่วนของการฝึกสมาธิฝึกกรรมฐาน โดยที่จะเป็นวิธีฝึกกรรมฐานด้วยตนเองแบบง่ายๆโดย
ให้ <coughs> จัดโครงการอบรม โดย วัด โคกกระหาดตำบลช่อปกาอำเภอชำนิ ได้เป็นเจ้าภาพหรือรับเป็นเจ้าภาพก็ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณท่านปลัดสำราญแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด แล้วก็ชาวชุมชนชาววัดโคกกระหาดทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมที่มี จิตอาสา ก่อนที่ เราจะได้มาเห็นพื้นที่สถานที่แห่งนี้ ปีนี้ก็น่าจะประมาณสัก60รูปโดยประมาณ นะสำหรับพระภูมิเรียกว่านวกะภูมิใหม่ นะต่างที่ วิทยากรได้ให้ข้อมูลนะก็ต้องขออนุโมทนาวิทยากรที่ ได้ถวายความรู้นะได้ใช้เสียงเพื่อที่เป็นค่าเวลา นะก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะในการที่ใช้เวลาแล้วก็ถวายความรู้ให้ความรู้ กับผู้ฟังกับพระมหาเถระพระเถระพระ มัชฌิมะพระนวกะนะในวันนี้ เราก็จะได้ เริ่ม พิธี 9 นาฬิกา 9 นาฬิกาตามกำไกล โซนทางนี้เรียกว่าโซนตะวันตก นะแถบโซนกระโดน ตำบลเมืองยางตำบลโคกสนวนโซนตะวันออกนะเรียกว่าติดชายขอบ อำเภอเมืองติดอำเภอเมือง ติดนางรองก็เดินทางไกลนิดนึง หรือบางที่ที่เก้าอี้ย่าม วางไว้ที่เก้าอี้ ยืน ในขณะที่ประธานสงฆ์ จุดธูปเทียน เราก็ รำลึกนึกถึง พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คุณของ พระพุทธเจ้า
เอาว่าพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระครูถาวรธรรมประยุทธ์ เจ้าคณะอำเภอชำนิประธานในพิธี กับผมพระครูวิทูลธรรมภิรมย์ รองเจ้าคณะอำเภอชำนิเจ้าวาดวัดตะหลิง และเลขานุการเจ้าคณะอำเภอชำนิ พร้อมเจ้าคณะพระสังฆาธิการคณะสงฆ์อำเภอชำนิ ขอกราบเรียนกล่าวรายงานโครงการอบรมพระภิกษุสามเณร พระนวกะ ประจำปีพุทธศักราช 2566 คณะสงฆ์อำเภอชำนิ ณ วัดโคกกระหาด ตำบลช่อปกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันอาทิตย์ที่ 13 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 เป็นจุดเริ่มต้นอีกส่วนหนึ่ง พระเถระ มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม นำไป ใช้ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เขตการปกครองของคณะสงฆ์อำเภอชำนิมีจำนวน 6 ตำบล ดังนี้ 1. ตำบลชำนิ 2. ตำบลบางยาง 3. ตำบลโคกสนวน 4. ตำบลหนองปล่อง รวด 6 ตำบลช่อปกา มีวัดที่ถูกต้องจำนวน 17 วัด ที่พระสงฆ์จำนวน 15 แห่ง
วัดโคกกระหาด และวัด ใกล้เรือนเคียง ตามที่ทาง ท่านรองเจ้าคณะอำเภอกล่าวรายงาน มาก็เห็นว่าการอบรมหรือว่าการประชุมพระนวกะเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในทางคณะสงฆ์ โดยเฉพาะคณะสงฆ์ หลายๆอำเภอ ที่เราเคยไปร่วม ตอนนี้เขาก็เริ่มอบรม เช่นเดียว ท่าน ได้ทำแจกให้เราดูก็ได้ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอท่านทำเอาไว้ เราก็ดูอ่านดู เพื่อจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราตั้งใจมาบวชในพระพุทธศาสนา เรา ตั้งใจเพื่อจะมาเป็น เนื้อนาบุญ ของโลก ตามที่เราเคยทำวัดสวดมนต์ พระสงฆ์เป็นนาบุญของโลก เมื่อเราตั้งใจมาแล้ว เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ ประพฤติ ปฏิบัติ ประพฤติด้วย ปฏิบัติด้วย ทำอย่างไรพวกเราที่จะเป็น ตามหนังสือนี่ก็ได้นะครับผมจะพูดแบบ ทั่วไป คำว่าพระนวกะนวกะนี่แปลว่าผู้มาใหม่ผู้บวชใหม่ นะครับพระใหม่ เราเนี่ยอ่านตามหนังสือนะครับนะอ่านตามหนังสือต่อ เราจะได้เข้าใจ พระนวกะ หนังสือคงไม่ครบนะครับนะ หนังสือคงไม่ครบ ชุดที่มาทางหลังเมื่อกี้มานั่งต่อทางนี้ได้ไหมเนี่ยเพราะช่างถ่ายรูปนี่ แต่ว่าเรา ท่านกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ นะครับอันนี้ผมพูดแบบ รวมๆนะครับและอีกอย่างหนึ่ง สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระก็คือการทำวัดสวดมนต์นั่นแหละ ครับ เช้าเย็น ทุกวัน แล้วเราเป็นการรักษาผ้าครองเลยนะครับถ้าเราสวดมนต์ตอนเช้าเนี่ยเรารักษาผ้าครอง ผมเคยไปบวชที่อันนี้ก็ขอโทษนะครับจะเอ่ยก็ว่าอัลละลั่วท่านพระครู สถิตธรรมวิสุทธิ์เนี่ย ท่านนำพระเณรทำวัดตอนเช้าตั้งแต่ ตี 4อย่างเงี้ย นี่เป็นการรักษาผ้าครองนะครับ ผมเดี๋ยวนี้ในเข้าภาษานี่ผมก็ เอาตื่นตี 3กว่านิดหน่อยแล้วก็ตี 4:30ไปทำวัด สวดมนต์ ทุกเช้าเป็นการรักษาผ้าครอง มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับคือการรักษาผ้าครองอันนี้คือ กิจวัตรของพวกเรา ผ้าที่เราถือเนี่ยมันไม่ผมเคยพูดแล้วว่า มันไม่ใช่เหมือนเรา ใส่ เสื้อนุ่งกางเกง ใส่เสื้อนุ่งกางเกงเนี่ย เราซักแล้วเราตากเอาไว้กี่วันเราไปค่อยไปเก็บก็ได้ หรือผู้มีความสะอาดเขาก็อาจจะเก็บวันนั้นแล้วก็ซักรีดเอาไว้อย่างไรก็ได้ แต่ผ้าสบงจีวรเราเนี่ย เมื่อซักแล้วต้องรู้จักเก็บ รู้จักเก็บรู้จักรักษา นะครับ รู้จักเก็บรู้จักรักษาอย่าไปทิ้งเกะกะ ทั่วไป